สำนักงานเกษตรอำเภอบางเสาธงนะครับ ร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางเสาธง จัดกิจกรรมประกวดมะม่วงในพื้นที่นะครับ โดยจะจัดประกวดใน 2 ชนิดพันธุ์ก็คือพันธุ์เขียวเสวย และมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ 4 ครับในการประกวดมะม่วงครั้งนี้นะครับ จัดในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ณ วัดบัวโรย ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธงนะครับ เกษตรกรที่นำมะม่วงมาประกวดนะครับ ในช่วงก่อนเวลา 8 โมง ของเช้าวันที่ 15 นะครับ ใน 1 ตัวอย่างนะครับ จะต้องประกอบด้วยมะม่วง 5 ผลนะครับ แล้วก็สามารถส่งได้ไม่เกิน2ชุดนะครับ แล้วก็คนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งประกวดครั้งนี้นะครับ รางวัลที่ 1 จะได้รับรางวัล 3,000 บาท รางวัลที่ 2 2,000 บาท และรางวัลที่ 3 นะครับจำนวน 1,000 บาท และในทุกรางวัลนะครับ จะมีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยครับ ครับสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์มะม่วงในพื้นที่ของอำเภอบางเสาธงเรานะครับ ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น และก็เป็นการส่งเสริมไม้ผลอัตลักษณ์ที่เป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ตามภูมิศาสตร์ของจังหวัดสมุทรปราการ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะมาร่วมงานสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้นะครับ แล้วก็มีใครสนใจที่จะซื้อผลผลิต สามารถเข้ามาติดต่อในพื้นที่ได้ แล้วก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชม เพื่อที่จะจับจองหรือว่ามาซื้อเกษตรกรโดยตรงในพื้นที่ของเราได้ครับ ขอเชิญชวนเกษตรกรในพื้นที่ตำบลบางเสาธงนะครับ ที่ปลูกมะม่วงพันธุ์เขียวเสวย และมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ 4 ส่งผลผลิตเข้ามาประกวดกันเยอะๆครับ
สวัสดีครับ ผมเจ๋งนะครับ ชื่อจริงนิรันดร์ทัพจันทร์นะครับ เป็นประธานกลุ่มมะม่วงแปลงใหญ่บางเสาธงนะครับ ปีนี้เราก็จะมีการจัดกิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ที่วัดบัวโรยวันนี้ผมเองเนี่ยในฐานะประธานกลุ่มมะม่วงแปลงใหญ่ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกมะม่วงในตำบลบางเสาธงทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มแปลงใหญ่ หรือว่าเป็นเกษตรกรทั่วไปที่ปลูกมะม่วง อยู่ในพื้นที่ตำบลบางเสาธงเนี่ยอยากจะขอเชิญร่วมกันเอามะม่วงมาประกวดใน งานคลินิกเกษตรของเราด้วยนะครับ
ผมชื่อนายชวนคุ้มจันทร์ เป็นเกษตรกรที่ปลูกมะม่วง น้ำดอกไม้ ของตำบลบางเสาธง อยากเชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกร ที่ปลูกมะม่วงส่งมะม่วงเข้าประกวด ทำมะม่วงคุณภาพให้ดีมะม่วงของเรามีรสชาติหวานมัน หอมหวานเป็นมะม่วงที่คุณภาพดี ทำมะม่วงคุณภาพต้องมะม่วงแบบนี้ครับ ขอให้ส่งกันประกวดเยอะแยะนะครับ
กรมส่งเสริมการเกษตร ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ